สวัสดีครับวันนี้ผม The Spirit of Mimic นะครับผม เปิดมาก็เริ่มเลยนะ โอเค เอ่อ ผมใส่ไปในเทปนี้นะทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่นอีเวนต์นะ ใช่ ยังไม่เข็ดอ่ะ ยังไม่เข็ด โอ้ย ลืมไปว่า ดับ ก็วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดนะครับ เอาชีวิตรอดสัก สักกี่ตาดี สามตา อ่ะ ท้าทายเลย ถ้าผมตายคลิปนี้จะจบทันที โอเค เรด้าพร้อมแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมลงใต้ดินนะครับ บอทเกิดอยู่ตรงนู้นนะครับ เด็กบอทนะครับ มันจะเกิดอยู่ข้างบนนะ ผมอยู่ข้างล่างนะ โอเค ประมาณนี้ โอเค เขาบอกให้หาคันโยก quest ไอ objective นะ objective เขาบอกว่า อ๋อ มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่าผมไม่เคยหาสวิตช์เลยนะ แล้วก็ด่านนี้มันก็งงหน่อยว่าอันไหนคือ safe room นะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยหรอก เล่นครั้งแรกนะ คือผมเห็นน้องเล่นนะ แล้วก็เลยแบบเออ น่าสนใจว่ะ มันวิ่งเหรอ คือมันเหมือนกับไนไนโก้เน็ตบอทไนไนโก้เน็ตบอทนะ ก็หนีบอทเหมือนกันอะแบบนั้น เออ ตายแล้ว โอเคไปแล้ว แม่งบอทมาแล้ว นี่ปลาคันโยก สวย โอเค safe room นะ safe room ของแท้ โอเค ได้แล้วทุกคน safe room อันนี้อะไรนะ รอดไม่ได้เลย โอ้ ผมเพิ่งรู้นะว่าคันโยกมันอยู่ข้างๆ ผมเคยหาไปทีนึง แม่งไม่รู้อยู่ตรงไหนสรุป อะไรรู้ไหมไม่อยู่ข้างๆ อ่านแชทแป๊บหนึ่งแชทแชทเราบอกนะ โอ้โห เขาขโมยของฉันเธอเจริญอ่ะ เออ อะไรเนี่ย มันเข้ามาได้ไหมอ่ะ ถ้ามันเข้ามาได้คือจบนะ บอทมันเปิดประตูเองเหรอ โอเคถ้าผมปิดมันก็คือปิดหมดหมดเลยนะ ตรงนี้คันโยกพังไปแน่เลย เห็นทำไมมันกดไม่ได้ หรือไม่ก็แบบมันไม่ให้กดตรงนี้มันให้มากดตรงนี้ อะไรเนี่ย อ๋อ มันต้องเปิดจากข้างนอก เพิ่งสังเกตมันต้องเปิดจากข้างนอกแน่เลย มันกดตัว อี ไม่ได้อะ ผมถือเรดาร์ไปทำไมไม่รู้อะแต่เรดาร์ผมรู้สึกว่ามันเป็นพระเจ้าของผมเว้ย เรดาร์ก็คือแบบโอ้ยก็สุดๆอะคือถ้าเป็นเวลาถ้า อ้าวใครเปิดคันโยกวะเฮ้ย แม่ง มีคนแอบล่อเปิดคันโยกแล้วหนึ่ง เดี๋ยวผมเฝ้าคันโยกตรงนี้ดีกว่านะ ไม่แน่ใจว่าเวลาเหลือเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้ใส่นาฬิกามาหรอก อ๋อเปิด night vision แล้วแม่งขาวอ่ะ เฮ้อแม่งจบตาแล้ว โอเคตาแรกก็ชิวๆนะทุกคน โอ้ยบอทเกิดข้างล่างสวย ทุกคนบอทเกิดข้างล่าง เดี๋ยวผมไปเปิด safe room ก่อนได้ไหมวะ safe room มันมีคันโยกอยู่ที่นึง ไม่แน่ใจนะ มัน bug ได้ไหมอ่ะไม่ได้ ผมอยาก bug มาก bug แค่ เปิดไม่ได้ ทำไว้ทำเพื่อ บอทเกิดข้างล่างนะทุกคนเดี๋ยวผมดักไว้ก่อน ไป มาแล้วเหรอ เขาบอกให้หาคันโยกเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมหาคันโยกไปวางครับ อ๋อคันโยกมันสุ่ม โอ้ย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 ผมผมกินโคลาแล้ว bye bye ทุกคน bye bye นะผมบิดเออแม่งจะโดนจะโดนตอกแล้วหนึ่ง ไว้ไว้ จบ แม่งกั้นโคตร เดี๋ยวผมลงล่างก่อนนะ ลงล่างปุ๊บแม่งเสือกเจอบอทไม่เอาอ่ะ โอเคนะ ไม่เจอไม่เจอบอทไม่เจอบอท next bot เออเขาเรียก next bot มันไม่รู้แปลว่าอะไรนะผมไม่เคยไป next bot ก็ประมาณว่ารูปภาพปะ รูปภาพเคลื่อนที่อะ ตรงนี้ผมดักไว้ เปิดไม่ได้ คันโยกมันหาจากไหนวะ ผมจะหาคันโยกก่อนนะขั้นแรกอะ นี่ปะ คันโยกมันอยู่ที่ที่ที่จุดเกิดปะ บอทมันอยู่ใกล้ๆนะคิดว่า เรดาร์มันดังบ่อยมากโอ๊ย ใครเห็นคันโยกโอ้โห นี่ถ้านี่ถ้าผมไม่เห็นคันโยกนี่คนดูว่าตายอ่ะ เออ
That's an easy one.
ผมจะใช้เรดาร์คู่กับโพล่านะมันจะได้แบบดูรู้สึกปลอดภัย เอ้ยมันเปิดไม่ได้วะ อ่าคันโยกอยู่นะตอนเนี้ย คือผมอยากเข้าห้อง safe room จัดตอนเนี้ยอยู่บนอยู่บน ตรงนี้ไม่มีคันโยก เอ๊ะเสียงไม่เป็นไรวะทำไมดูแบบอ่อนๆยังไงไม่รู้เสียงอะ คันโยกเปิด ไอคนนี้เขามายืนอะไรตรงนี้วะ เอ้ยบ้านมันเปิดได้เหรอ เดี๋ยวผมลองตรวจสอบในนี้ก่อนมันมีหรือเปล่า มันอยู่ตามมุมบ้านเลยปะ อ้าวจบแล้วโอเค เออตาสองแล้วว่ะ มันมีสามตาปะหนึ่งรอบอะ หนึ่งแบบมันมีสามตาปะ ตาที่สามเหมือนว่ามันจะมี challenge อ่าน่าจะใช่ เดี๋ยวผมมาคันโยกพังๆนะไม่รู้มันจะหาพังๆหรือเปล่า อะไรอะ ทำไมมันขึ้นเรืองแสงอะ ช่างมันแต่ผมไม่สนแล้ว โอ้บอทแม่งเกิดใกล้ๆเลยผมลงใต้ดินดีกว่าทุกคน คือใต้ดินอ่ะเกือบก็เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าถ้าบอทมันแวะลงมาหรือไม่ก็มันเจอเราข้างใต้อ่ะคือจบ อันนั้นอ๋อไม่ใช่ ตาฝาดตาฝาดคันนึกว่าคันโยกเอ้ยนึกว่าคันโยก เจอแล้วของเด็กเล่นเอ้ยของเด็กเล่น แองกี้ สวัสดี ช่าง โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมซ่อนตรงนี้โอ้โหตาสามนี่โหดจริง แม่ ตาสามโหดนะบอกแค่นี้ ตาที่สาม <laughs> เขาบอกให้ซ่อน คือยังไงวะให้ซ่อนอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะมันมันมีทางผ่านของมันเหรอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาเหรอ ไฟกระพริบไฟกระพริบมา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  กระพริบแค่หลอดนี้วะเอ้าแม่งเพื่อนขึ้นไปตายเลย อะไรว่าเพื่อนขึ้นไปแล้วตาย ไอ้นู่นก็ยืนเดืออยู่ คือผมไม่รู้จะซ่อนที่ไหนนะขี้เกียจซ่อนแม่งแล้วตัวมันโคตรเร็วผมเคยลองแล้ว Objective หา safe room หาคันโยก safe room ทำไมไฟมันกระพริบตรงไอ้ไฟมันกระพริบตรงนี้วะ ไฟบั๊กเหรอ แต่บอทมันน่าจะมาอยู่ใกล้อ่ะถ้าไฟกระพริบอ่ะ มันผีอ่ะพอผีเข้ามาใกล้ๆอ่ะมันเหมือนว่าไฟจะกระพริบไหม เออ คล้ายๆอ่ะ อีกกี่นาทีไม่รู้นะ อีกสักประมาณสองนาทีได้ปะ อืมไม่รู้แต่ที่แน่มือผมชา คลิปนี้ไม่ตัดต่อนะจ๊ะ เอาแบบให้ทุกคนเห็นเลยแม่งว่าจริงว่าจริงหรือต่อเฮ้อ เฮ้ย เฮ้ยทำไมไฟแม่งกระพริบตรงนี้วะแม่งมันเล็งผมอยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แต่ว่ามันยังไม่มาเลยนะความรู้สึกอะคือไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่เสียงของของแองกี้มันชี่แม่งไม่เงียบจริง มันเงียบแล้วแม่งเร็วด้วยแล้วแม่งตัวดำปีเลยแม่งตาบรูด้วยบรู Angry Monkey เฮ้ เบลอทีพี เฮ้ มีแฮกแน่เลย เห็นทำไมมันมันมีคนทีพีทีพีอ่ะ <coughs> เออ มีแต่ฮาตาลิ เอ้ยอยู่มาตั้งนานแล้วแม่งรอดได้ไงวะ โหแล้วแล้วมันมีตัวเดียวแค่ตัวเดียวแม่งก็ตายอ่ะ เอ้ยรอดสวยเย้คลิปนี้จบแล้วเย้รอดแล้วสวย สามร้อยสวยโอเค แค่นี้ก็จบใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับใครอยากเห็นผมเล่นอีกก็คอมเมนต์มานะครับผมแม้แต่คอมเมนต์เดียวผมก็จะเล่นกี่คอมเมนต์ก็จะเล่นยกเว้นว่ามีคนจะโหวตกันนะครับว่าจะเล่นแบบอะไรประมาณนั้นโอเค ไปแล้วบ๊ายบาย